ช่วงซุปตาติดดาว มาพบกันแล้วค่ะ กับช่วงซุปตาติดดาว โดยซุปตาคิดพี่แพรวานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ พี่แพรวามีเมนูอะไรเด็ดๆมานำเสนอ ไปชมกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว
อยู่ในช่วงซุปตาติดดาวค่ะ
เย้
เย้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ต้องถามเชฟพี่แพรวานะคะ
งั้นเชิญเชฟพี่แพรวาเลยค่ะ
เย้
พี่แพรวาคะวันนี้เมนูอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มข่าไก่กันนั่นเองค่ะ
เย้
มีใครเคยทานต้มข่าไก่บ้าง ไอ้มีทั้งสองคน แล้วรู้ไหมคะว่ารสชาติยังไงที่ปกติเคยกินมา
หอม
โอเคค่ะ เรามั่นใจว่าที่เราทำก็ต้องหอมเหมือนกันแน่นอนค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ
มีไก่สดค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ เครื่องต้มยำ กะทิค่ะ มะนาวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องแองเจิล
ถ้างั้นไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเปิดแก๊สกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ รู้ไหมทุกคนกะทิทำมาจากอะไร รู้ไหม
น้ำมะพร้าว
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต้มยำค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ อาหารของเราเป็นเมนูแบบไทยๆนะคะ ที่น้องๆนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเคยทานกันมาแล้วบ้าง แต่ว่าฝีมือพี่แพรวาไม่ธรรมดานะคะ ขอบอก
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะรอให้มันเดือดค่ะ แล้วค่อยใส่ไก่ค่ะ
ใหม่
เมื่อน้ำเดือดแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนิดหน่อยใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ไก่สดลงไปเลยค่ะ
เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะคะทุกคน พอเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวไปค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวให้มันนิดนึงค่ะ
ใส่กี่ช้อนคะ100 ช้อน
100 ช้อนเหรอ
100 ล้านช้อน
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปนะคะ เอาสัก5 ช้อนก็พอเนาะ ปิดฝาแล้วรอเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไก่สุกแล้วพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
โอ้โห เมนูต้มข่าไก่ฝีมือเชฟพี่แพรวาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ดูสิคะว่าหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน ยกนิ้วให้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ชิมเลยครับ
โอ้โห ถึงเวลาที่น้องๆรอคอยแล้วนะสิ ช่วงเวลาสำหรับการชิม มันดีมันฟิน อร่อยสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
ทุกชาติที่ดาว
เป็นยังไง
หอมกะทิมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะเชฟพี่พาวา
อร่อย
อร่อย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
ขอบคุณค่ะ
ติดดาวเมนูนี้ให้พี่แพรวาหน่อยค่ะ เอาเป็น20เลยค่ะ
เฮ้ย
ดูดีให้10ดาวเลยค่ะ
อ่ะแล้วแอนได้พี่กี่ดาว
10 ล้านดาว
โอ้ยน่ารักอ่ะคนนี้ให้กี่ดาว
ให้8 ดาว
ค่ะ
ล้อเล่นให้200ดาว
อาทิตย์หน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ บ๊ายบาย